ได้มาแล้วครับล้างเรียบร้อย พริกกับเกลือบ่ได้เฮ็ดพริกน้ำปลาหวาน กินบักม่วงนี่เขาบอกว่ากิน ทั้งสดๆครับทั้งเปลือกมันยังสิบ่สม คันเฮาไปปอกเปลือกออก ไปไอ้ ซับมันสิสมครับ ต้องกินทั้งหน่วยจังซี่มันสิสมบ่เชื่อลองเบิ่งนะครับเด้อ โอ้ยแซ่บ กินทั้งเปลือก มันบ่ค่อยสมครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ คันเฮาไปปอกเปลือกออก ไปฝาน เป็นตอนเป็นตอน มันจะสมปี๊ด บ่คือกินจังซี่ แต่ว่าต้องล้างก่อนนะครับล้างเอายางไม่ออก แก้ฮ้อน หากกินทั้งในเลยมันสิรสฝาด หวาน กินง่ายครับ โอ้ยอ้าวพอดีครับ ใส่พริกหลายบ่ได้มันเผ็ด ใส่แต่เกลือกับน้ำตาล นะแซ่บๆน้ำกันครับมะม่วง อร่อย